ทำไมคุณถึงออกจากอิสลามเลิกเป็นมุสลิมจากเพจกุรานศึกษาแนววิพากษ์ สมาชิกท่านที่ 31 เพราะอิสลามไม่ใช่ศาสนา มันคือลัทธิบูชาสิ่งที่ไม่มีตัวตน ที่มีการล้างสมองกันตั้งแต่เด็ก แอดมินถาม ช่วงชีวิตวัยเด็กเป็นแบบไหนครับ ตอบ เกิดในชุมชนมุสลิมครับ ตาเป็นคนอินโด ยายเป็นมุสลิมทั้งตระกูลเป็นมุสลิมหมด แต่พ่อผมเป็นพุทธ ถูกบังคับเข้าโรงเรียนสอนศาสนาอยู่ในมัสยิด ตั้งแต่ประมาณป.4 ได้ครับ โดนตีทุกวัน เลยต้องจำใจไปเรียน ในใจตอนนั้นก็เลยคิดว่าลองทำเพื่อแม่ดูหน่อย แต่ตอนนั้นผมเรียนชั้นต้น และได้ไปแข่งคัดอ่านได้ที่2ของย่านนั้นๆครับ และมาเลิกเรียนศาสนาตอนจะขึ้นม.2 เพราะป่วยหนัก ที่บ้านไม่ได้เคร่งนะครับ แต่แม่ผมเป็นคนที่ทนขี้ปากชาวบ้านไม่ค่อยได้ เห็นลูกข้างบ้านเรียนศาสนา ก็อยากให้ผมเอาบ้าง โดยไม่เคยถามว่าชอบหรือไม่ชอบ แอดมินถาม จุดตัดสินใจที่ทำให้เลิกเชื่อคืออะไร ตอบ ช่วงอายุ 18 ครับ ช่วงนั้นหัวเลี้ยวหัวต่อ มีเข้าสู่เหล่าไปละหมาดบ้าง ลองเปิดใจก็พบว่าคำสอนมันมีแต่เพื่ออัลเลาะห์อย่างเดียวเลย แล้วพ่อแม่เพื่อนสายเคร่งก็กินทั้งเหล้า เล่นการพนัน พอเช้ามาคลุมหน้าเข้าสู่เหล่า เล่นหวย ซึ่งมันขัดกับที่ครูสอนตอนเรียนศาสนา แอดมินถาม จุดตัดสินใจที่ทำให้เลิกเชื่อ ตอบ ตอนที่ไปถามแม่ ถามพ่อแม่เพื่อนสายเคร่งนี่แหละครับว่า อัลเลาะห์หน้าตาเป็นยังไง ได้คำตอบมาว่าเป็นเรา ไม่เหมือนเรา ไม่เหมือนสิ่งใดบนโลกนี้ เป็นผู้สร้างโลก เขาบอกแต่ว่าเป็นทั้งเราและไม่เหมือนเราก็คือคนนี่แหละครับ อาจจะประมาณว่าเป็นอะไรก็ได้บนโลกนี้ เพราะเขาสร้างโลก รอตัดสินเราตอนเราตาย เราถึงได้พบ แล้วคำสอนบทสวดที่มีแต่สวดให้อัลเลาะห์ล้วนๆ ไม่มีอะไรที่ให้เราเลย กับความยัดเยียดจากคนรอบข้าง บวกกับสายตาในสังคมคนรอบข้างณตอนนั้น ช่วงนั้นข่าวมุสลิมก่อการร้ายเยอะ อีกอย่างคือกฎของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นิกายแต่ละนิกายก็มีกฎต่างกัน ไอ้พวกที่เคยเคร่งๆสมัยผมยังเป็นเด็กแม่งแดกหมูกันหมดแล้ว แอดมินถาม และปัจจุบันมีความเชื่ออะไรไหมครับ ตอบ ไม่หลงเหลือแล้วครับ ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น แอดมินถาม เคยชวนใครออกจากอิสลามบ้างไหม ตอบ ไม่เคยครับ เพราะผมอยู่ในหมู่คนเคร่งไม่สามารถทำได้ แอดมินถาม รู้จักเพจกุรอานศึกษาจากไหน ตอบ เพื่อนแชร์มาครับ คือมันอยู่ในใจผมพูดไม่ได้ เพจคุณคือตรงใจผมเลยยิ่งอ่านเพจคุณ ผมยิ่งคิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วแหละ ที่ไม่เชื่อ เพราะเกรงใจแม่ล้วนๆ แอดมินถาม คุณยังเชื่ออยู่ไหมว่าอัลเลาะห์สร้างโลก6 วัน แล้วปั้นดินเป็นคนขึ้นมาได้ตอบไม่เชื่อครับ ผมยึดหลักวิทยาศาสตร์มากกว่า แอดมินถาม มีอะไรที่จะระบายความรู้สึกในอดีตไหมตอบ สมัยก่อนชอบโดนหลอกว่าจะมีไซตอน มาจับตัวไปบ้างเงี้ย ถ้าไม่ทำความดี วันสิ้นโลกไฟจะไหม้ทั้งโลกนั่นนี่เต็มไปหมด ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ในอดีต มีแต่ตอนนี้แหละที่ชอบเถียงกับแม่เรื่องความเชื่อ ทุกวันนี้ออกจากบ้าน แม่ก็กรอกหูทุกวันอัลเลาะห์คุ้มครองอัลเลาะห์คุ้มครอง ได้เงินเดือนขึ้นที่ทำงานก็อัลเลาะห์ให้อัลเลาะห์ให้ ลูกผมป่วยหนักเพิ่งหาย ก็บอกลูกผมว่าอัลเลาะห์ให้ชีวิตใหม่ และมีอีกอย่าง สมัยเด็กพวกอิหม่าม พาแก๊งมาเผยแพร่ ผมจะเข้าไปแอบตลอดครับ เพราะเคยไปยืนฟังมีแต่ล้างสมองล้วนๆ แล้วทุกเสาร์อาทิตย์ ชอบมีคนมาขอซอดเกาะคืออ้างศาสนาขอเรี่ยราย ตอนนี้ถือว่าจำใจเพื่อความสบายใจของแม่ครับ แต่ถามว่าอึดอัดไหมกับคำพูดที่ว่าเกิดมาเป็นมุสลิม ก็ต้องเป็นมุสลิมเปลี่ยนไม่ได้นี่แหละ ผมก็เลยมีเถียงไปบ้าง ทุกวันนี้ว่าในเมื่อศาสนาทุกศาสนา สอนให้ทุกคนเป็นคนดี แล้วทำไมเราต้องนับถืออิสลามอย่างเดียวอ่ะ คุณก็ยังควรจะทำดีกับแม่เท่าที่จะทำได้นะครับ ตอบใช่ครับ แอดมินถาม ทุกวันนี้คุณยังเชื่ออยู่หรือว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ทั้งๆที่ก็ไม่มีศาสดาคนไหนบอกแบบนั้นสักคนเลย เชื่อครับ แอดมินถาม มีอะไรอยากเล่าเพิ่มเติม หรืออยากเตือนใจคนที่ยังเชื่ออิสลามแบบสุดๆอยู่ไหมครับ ตอบ ของแบบนี้มันต้องให้ตื่นรู้ตาสว่างกันเอง มันไม่ใช่ศาสนา มันคือลัทธิบูชา สิ่งที่ไม่มีตัวตน มีการล้างสมองกันตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนหัวสมัยใหม่ครับ ชอบวิทย์ ชอบดาราศาสตร์ ศึกษาประวัติศาสตร์ สงครามการเมืองอะไรพวกนี้ เลยไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนาอิสลาม เรียบเรียงโดยแอดมินคาราเบล ขอบคุณที่มาจากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ